อยากใส่กระโปรงให้สวย ต้องใส่กางเกงให้เข้ากันด้วย อยากให้เท้าดูเล็กและดูตัวสูง ลองรองเท้าเสริมความสูงพื้นนุ่มคู่นี้ดู แฟชั่นเข้ากันได้ง่ายและระบายอากาศได้ดี สวมใส่แล้วดูดีมาก ในขณะเดียวกันก็ช่วยขับผิวให้ดูดีขึ้น ดูสูงดูขาวดูมีออร่า ส่วนบนของรองเท้าทำจากผ้าใบ ระบายอากาศได้ดีไม่อับและไม่มีกลิ่นเท้า สาวตัวเล็กใส่แล้วดูขายาวทันที พื้นรองเท้านุ่มเป็นพิเศษ สวมใส่แล้วรู้สึกเหมือนเดินบนชายหาดที่นุ่มนวล งานฝีมือมีคุณภาพดีมาก สดชื่นและระบายอากาศได้ดีไม่ทำให้เท้าอับชื้น ไปทำงานและซื้อของ เมื่อเต้นแอโรบิกกลางแจ้งสามารถเปลี่ยนมาใส่มันได้ เดินทางทั้งวันก็ไม่เมื่อยเท้า จากนั้นยังเป็นพื้นรองเท้ายางที่กันลื่นและทนทาน ตอบโจทย์ทุกความต้องการในการสวมใส่ ภรรยาของฉันมีเท้าที่ใหญ่กว่า การซื้อรองเท้าแต่ละครั้งลำบากมาก ซื้อรองเท้ารุ่นระบายอากาศคู่นี้ให้เธอ ตอนนี้ใส่มันทุกวัน ยางพื้นนุ่มขนาดใหญ่ นุ่มมากและสบายมาก สีคลาสสิกที่เข้ากับทุกอย่าง แฟชั่นทำให้ดูอ่อนเยาว์ ใส่กระโปรงแล้วดูดี ใส่กางเกงเข้ากับทุกชุด ทำให้เท้าดูเล็กและดูตัวสูงขึ้น สวมใส่แล้วให้ความรู้สึกหรูหราเต็มเปี่ยม ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ชอบความรู้สึกนี้กดสั่งซื้อวิดีโอด้านล่างเลย